มีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของนักเทรดทั่วโลกเท่านั้น ที่สามารถสร้างกำไรได้อย่างสม่ำเสมอ
Mind Over Market Podcast.
คุณเคยสงสัยไหมครับว่า อะไรคือความแตกต่างที่แท้จริง ระหว่างพวกเขาและคนทั่วไป ไม่ใช่ลับ ไม่ใช่สูตรมหัศจรรย์ แต่มันคือวิธีคิด ลับสุดยอดที่วันนี้เราจะมาแกะรอยให้คุณฟังกันครับ ความลับที่ว่านี้ไม่ได้ซ่อนอยู่ในกราฟที่ซับซ้อน หรืออัลกอริทึมล้ำยุค แต่มันซ่อนอยู่ในที่ที่เรามักจะมองข้ามมากที่สุด นั่นก็คือในหัวของเราเอง วันนี้เราจะมาเปิดเผยกลไกทางความคิด ที่ทำให้นักเทรดกลุ่มน้อยนิดนี้ สามารถยืนหยัดทำกำไรได้ในระยะยาว ในขณะที่คนอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ยังคงวนเวียนอยู่กับวังวนเดิมๆ ก่อนอื่นเลย เราต้องมาทำความเข้าใจศัตรูตัวฉกาจที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคนก่อนครับ ศัตรูที่ว่านี้มีชื่อว่า Self-Sabotage หรือพฤติกรรมการบ่อนทำลายตัวเอง พูดให้เข้าใจง่ายๆ มันคือปีศาจร้ายที่คอยกระซิบอยู่ข้างหูเราในจังหวะที่สำคัญที่สุดของการเทรด คุณเคยเป็นไหมครับ วางแผนการเทรดมาอย่างดีทุกขั้นตอน คำนวณความเสี่ยง กำหนดจุดเข้า จุดออก จุดตัดขาดทุนไว้หมดแล้ว แต่พอถึงหน้างานจริงๆ กราฟวิ่งไปถึงจุดเข้า แต่คุณกลับไม่กล้ากด เพราะความกลัวมันเกาะกินใจ กลัวว่าจะขาดทุน กลัวว่าจะคิดผิด แล้วสุดท้ายราคาก็วิ่งไปในทิศทางที่คุณคาดการไว้เป๊ะๆ ปล่อยให้คุณนั่งเสียดายอยู่หน้าจอ หรือในทางกลับกัน พอได้กำไรนิดหน่อย ก็รีบปิดทำกำไรทันที เพราะความโลภมันบอกให้คุณเอาเงินที่แน่นอนไว้ก่อน ทั้งๆที่ตามแผนแล้ว กราฟยังมีโอกาสวิ่งไปได้อีกไกล และที่เลวร้ายที่สุดเลยก็คือ การเทรดเพื่อล้างแค้น หรือที่เรียกว่า revenge trading พอเสียไม้แรกไปก็หัวร้อน รีบเปิดออเดอร์ใหม่ทันที เพิ่มขนาด lot size เป็น สอง เท่า สาม เท่า โดยไม่มีแผนอะไรรองรับทั้งนั้น หวังแค่ว่าจะได้ทุนคืนเร็วๆ ผลลัพธ์ส่วนใหญ่มันก็คือ พอร์ตระเบิด พังพินาศไม่เหลือชิ้นดี ภาพมันชัดเจนมากเลยใช่ไหมครับ พฤติกรรมเหล่านี้แหละครับ คือตัวอย่างของ Self-Sabotage มันคือการที่เราปล่อยให้อารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความโลภ ความโกรธ หรือความไม่มั่นใจ เข้ามาทำลายแผนการเทรดที่มีเหตุผล และมีวินัยของเราจนหมดสิ้น มันคือสาเหตุหลักที่ทำให้เทรดเดอร์เก่งๆ ที่มีความรู้ด้านเทคนิคดีเยี่ยม ต้องล้มเหลว และออกจากตลาดไปในที่สุด แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ นักเทรดระดับ Top หนึ่งเปอร์เซ็นต์เขาจัดการกับปีศาจร้ายกันยังไง คำตอบไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราคิดครับ แต่มันลึกซึ้งและต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างหนักหน่วง นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า mindset of detachment หรือวิธีคิดแบบไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ของการเทรดแต่ละครั้ง ลองนึกภาพตามผมนะครับ ลองนึกถึงเจ้าของคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในเวกัส เขาเปิดให้บริการทุกวัน มีคนเข้ามาเล่นไพ่แบล็กแจ็คหรือรูเล็ตเป็นพันๆ ครั้งต่อวัน คุณคิดว่าเจ้าของคาสิโนจะมานั่งหัวเสียทุบโต๊ะทุกครั้ง ที่มีลูกค้าคนหนึ่งแทงถูก แล้วได้เงินรางวัลก้อนโตกลับไปไหมครับ ไม่เลย เขาไม่รู้สึกอะไรเลยด้วยซ้ำ เพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าในภาพรวมระยะยาวแล้ว คาสิโนมีความได้เปรียบทางสถิติ หรือที่เรียกว่า House Edge อยู่เสมอ ต่อให้วันนี้จะมีคนได้เงินไปล้านหนึ่ง แต่ในระยะยาวตลอดทั้งปี คาสิโนจะเป็นฝ่ายทำกำไรได้อย่างแน่นอน นักเทรดระดับ Top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คิดแบบเดียวกันเป๊ะเลยครับ พวกเขามองการเทรดแต่ละครั้งเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเกมสถิติที่ยาวนาน เขาไม่ได้มองการเทรดไม้เดียวว่าเป็นการชี้เป็นชี้ตาย การขาดทุนหนึ่งครั้ง มันก็แค่ข้อมูลหนึ่งหน่วยในชุดข้อมูลขนาดใหญ่เท่านั้นเอง มันไม่ได้บ่งบอกถึงความสามารถหรือคุณค่าในตัวเขาเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่พวกเขาโฟกัสจริง ๆ มีเพียงอย่างเดียว นั่นก็คือกระบวนการและวินัยในการทำตามแผนที่ตัวเองวางไว้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ว่าผลลัพธ์ของไม้ไม้นั้นจะออกมาเป็นกำไรหรือขาดทุนก็ตามที การจะสร้างวิธีคิดแบบไม่ยึดติด หรือ mindset of detachment ขึ้นมาได้นั้น มันต้องเริ่มจากการสร้างรากฐานที่สำคัญที่สุดก่อนครับ นั่นก็คือการสร้างระบบความเชื่อหรือ belief system ที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเทรด Mark Douglas ปรมาจารย์ด้านจิตวิทยาการเทรด ผู้เขียนหนังสือระดับตำนานอย่าง Trading in the Zone เคยกล่าวประโยคที่ทรงพลังมากเอาไว้ว่า ตลาดไม่เคยผิด ประโยคนี้ไม่ได้หมายความว่าตลาดถูกเสมอไปนะครับ แต่มันหมายความว่าตลาดก็เป็นของมันอย่างนั้น มันคือกระแสธารของข้อมูลที่เกิดจากผู้คนนับล้านทั่วโลก มันไม่ได้มีอารมณ์ มันไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งคุณ มันไม่ได้อยากให้คุณรวย หรืออยากให้คุณจน มันก็แค่เป็นไปตามกลไกของมันเท่านั้นเอง ความเจ็บปวดทั้งหมดในการเทรด มันไม่ได้เกิดจากตลาดครับ แต่มันเกิดจากความคาดหวังของเราที่สวนทางกับความเป็นจริงที่ตลาดนำเสนอให้ เราคาดหวังว่าราคาต้องขึ้น พอไม่ขึ้นเราก็โกรธ เราคาดหวังว่าเราต้องไม่ขาดทุน พอขาดทุนเราก็เสียใจ ดังนั้นนักเทรดระดับ Top หนึ่งเปอร์เซ็นต์จึงทำงานอย่างหนักเพื่อเปลี่ยนความเชื่อภายในของตัวเอง พวกเขายอมรับความจริงของตลาดอย่างหมดใจว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในทุกขณะ เขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าการเทรดคือเกมของความน่าจะเป็น ไม่ใช่ความแน่นอน เมื่อคุณยอมรับความจริงข้อนี้ได้ ความกลัวก็จะลดลง เพราะคุณรู้ว่าการขาดทุนเป็นส่วนหนึ่งของเกม ความโลภก็จะลดลง เพราะคุณรู้ว่าการวิ่งตามราคาคือการทำลายความได้เปรียบทางสถิติของตัวเอง และการแก้แค้นตลาดก็จะหายไป เพราะคุณรู้ว่าตลาดมันไม่ได้ทำอะไรผิด คุณต่างหากที่ต้องปรับมุมมองของตัวเองให้สอดคล้องกับความเป็นจริง แล้วเราจะสร้างความเชื่อที่แข็งแกร่ง และวิธีคิดแบบไม่ยึดติดนี้ให้เกิดขึ้นจริงได้ยังไงล่ะ คำตอบอยู่ในคำว่า ระบบครับ นี่คือเคล็ดลับข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ที่เปรียบเสมือนเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในการต่อสู้กับ Self-Sabotage นั่นคือการมีระบบการตัดสินใจ หรือชุดของกฎที่ชัดเจน และต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ชนิดที่ไม่มีข้อยกเว้น งานวิจัยจาก Harvard Business Review ชี้ให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับว่า มนุษย์เราเต็มไปด้วยอคติทางจิตวิทยา หรือ cognitive biases ที่ทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายมาก โดยเฉพาะเมื่ออยู่ภายใต้ความกดดันสูงเหมือนตอนเทรด ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดในการลดอิทธิพลของอคติเหล่านี้ ก็คือการเอากระบวนการตัดสินใจออกจากอารมณ์ของเราซะ ระบบที่ว่านี้ต้องครอบคลุมทุกอย่างครับ ตั้งแต่เงื่อนไขในการเข้าเทรดมีอะไรบ้าง checklist หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้องครบทุกข้อถึงจะเข้าได้ จะบริหารความเสี่ยงยังไงในแต่ละไม้ จะเสี่ยงไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ต จะตั้งจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ไว้ที่ตรงไหนแบบเป๊ะๆ โดยใช้หลักการอะไร และจะออกจากเทรดหรือ take profit เมื่อไหร่ ด้วยเงื่อนไขอะไร เมื่อคุณมีระบบที่ชัดเจนแบบนี้ การตัดสินใจมันจะเกิดขึ้นก่อนที่คุณจะเข้าเทรดด้วยซ้ำ หน้าที่ของคุณในตอนที่อยู่หน้างานจริง ๆ จึงไม่ใช่การคิดหรือวิเคราะห์ด้วยอารมณ์อีกต่อไป แต่การทำตามระบบที่วางแผนไว้แล้วอย่างมีวินัยเท่านั้นเอง ระบบนี้แหละครับ คือเครื่องมือที่บังคับให้คุณต้องมีวินัย และเป็นเกราะป้องกันคุณจากปีศาจร้ายในใจคุณเอง และนี่ก็มาถึงช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่องราวในวันนี้ครับ ความจริงที่อาจจะน่าตกใจสำหรับใครหลายคนก็คือ ลับสุดยอดของนักเทรด Top หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่ indicator ลับที่ไม่มีใครรู้ ไม่ใช่สูตรคำนวณมหัศจรรย์จากโลกอนาคต หรือระบบเทรด เอ ไอ ที่ชนะทุกไม้ แต่ความลับนั้นคือการชนะสงครามภายในจิตใจของตัวเองครับ คือการตระหนักรู้ว่าศัตรูที่แท้จริงที่ขวางทางความสำเร็จของคุณ มันไม่ใช่ตลาด ไม่ใช่โบรกเกอร์ ไม่ใช่ข่าวร้าย หรือเจ้ามือที่ไหน แต่คือความคิดและอารมณ์ที่ปั่นป่วนอยู่ภายในหัวของคุณเองนี่แหละ นักเทรดที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน ไม่ได้ฉลาดกว่าคนอื่นในการทำนายอนาคตของกราฟ แต่พวกเขาฉลาดกว่าในการจัดการตัวเอง พวกเขาไม่ได้เก่งกว่าในการหาจุดเข้าที่แม่นยำที่สุด แต่พวกเขาเก่งกว่าในการยึดมั่นในวินัยที่แสนจะน่าเบื่อ แต่กลับให้ผลลัพธ์ในระยะยาว พวกเขาเอาชนะความต้องการที่จะถูกเสมอ เอาชนะความกลัวที่จะผิดพลาด และเอาชนะความอยากที่จะรวยทางลัดได้สำเร็จ นั่นแหละครับ คือความแตกต่างที่แท้จริง การจะเป็นนักเทรด Top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หมายถึงการชนะตลาดทุกครั้ง แต่คือการชนะตัวเองในทุกๆวันต่างหากครับ ลองกลับไปสำรวจตัวเองดูนะครับว่า ทุกวันนี้คุณกำลังปล่อยให้พฤติกรรม Self-Sabotage เข้ามาครอบงำการตัดสินใจของคุณอยู่หรือเปล่า แล้วคุณมีระบบที่แข็งแกร่งพอที่จะต้านทานมันได้แล้วหรือยัง คอมเมนต์บอกเราด้านล่างหน่อยนะครับว่า อะไรคือพฤติกรรม Self-Sabotage ที่คุณเผชิญบ่อยที่สุดในตลาด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ สวัสดีครับ